คุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้แล้วคุณมีเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนเลข 1 2 6 7 8 และ 9 นี่คือคำทำนายของคุณนะ อย่าเลื่อนผ่านเด็ดขาด เพราะนี่คือคำทำนายที่จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณ ให้คุณได้รับรู้ไว้ว่าช่วงเวลานับจากนี้ไปนะภายใน 3 เดือนดูเหมือนว่าคุณจะมีเกณฑ์ว่าคุณจะมีข่าวดี มีงานมงคล มีงานอะไรที่เรียกได้ว่าเป็นงานเฉลิมฉลองความสำเร็จค่ะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรด้วยนะคะ คนที่มีเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนเนาะ1 2 6 7 8 และ 9 นะ คนที่มีเลขท้ายเหล่านี้ต้องบอกเลยว่าใน 3 เดือนนับจากนี้ไปดูเหมือนกับว่าคุณจะมีงานมงคลนะ เป็นงานมงคลเป็นงานเฉลิมฉลองความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเวลา 3 เดือนนับจากนี้ไปนะ ถ้าเรื่องงานก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงสุด อะไรที่คุณคาดหวังอะไรที่คุณหวังไว้อะไรที่คุณตั้งใจมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนานะความสามารถของคุณศักยภาพของคุณจะนำพาความสุขความสำเร็จมาให้การงานจะปังปุริเย่วาตานาเบะไอโกะทีเดียวนะ ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จนะ ใครทำธุรกิจก็ต้องบอกว่ายอดขายหรือว่ายอด เป้าหมายนะผลประกอบการผลกำไรอะไรต่างๆ จะทะลุเป้านะมีโอกาสจะทะลุเป้ามีโอกาสประสบความสำเร็จแฮปปี้ดีดามีความสุขได้สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาด้วยนะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองขอพรสิ่งใดไว้มีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนาต้องบอกเลยว่าคนที่เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนเหล่านี้นะภายใน3เดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรมีโอกาสที่จะสมหวังดังที่คุณขอพรไว้นะมีโอกาสเลยทีเดียวนะในเรื่องของการงานมั่นคงในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกว่าโดดเด่นมั่นคงเช่นเดียวกันนะและที่สำคัญที่สุดในเรื่องของความรักต้องบอกเลยนะมีโอกาสมีงานมงคลนะใครโสดอยู่ต้องบอกเลยมีคนเข้ามาแล้วจะทำให้ชุ่มช่ำชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นหัวใจมีโอกาสที่จะคบกันไปได้ยาวๆแบบแต่งงานกันไปเลยนะส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยโอกาสชัดเจนมีโอกาสจะได้เปิดตัวมี ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วนะต้องบอกเลยมีโอกาสที่เขาจะมาสู่ขอหรือว่าวางแพลนกันในเรื่องของการแต่งงาน ส่วนใครที่หวังอยากจะมีลูกก็ต้องบอกเลยมีโอกาสจะได้เฉลิมฉลองใน3เดือนนี้แหละยินดีด้วยนะคะ